Aqueduct นะครับคือเป็น framework นะครับฝั่งเว็บเว็บ เอ พี ไอ Framework นะครับสำหรับใช้ภาษา Dart นั่นเอง ทุกคนคงเคยคุ้นกันนะครับว่าภาษา Dart เราจะเอาไว้ใช้เขียน Flutter นะครับ Flutter เป็นหนึ่งใน Mobile Application Cross Platform Framework ที่ได้รับความนิยมมากมหาศาลนะครับในปัจจุบัน โดยที่ Flutter นะครับเป็นได้รับการสนับสนุนโดย Google ฉะนั้นมันเลยเป็นมีอนาคตมากแล้วก็เรื่องของ performance หรือว่าความเจ๋งนะครับ ความรวดเร็วในการรันนะครับ แล้วก็ความเข้าใจง่ายของภาษา Dart นะครับทำให้ Flutter ได้รับความนิยมอย่างมาก ทีนี้พอเราใช้งาน Dart ใช้งาน Flutter จนชิน หรือว่าเรามีความชินกับภาษา Dart แล้ว เราก็อยากที่จะใช้ภาษา Dart ในหลาย ๆ แห่งถูกไหมครับ คล้าย ๆ กับ JavaScript เนอะถ้าเกิด JavaScript เมื่อก่อนที่เราใช้กับเฉพาะฝั่ง Client พอ JavaScript ฝั่ง Server พวก Node มา มันก็เรียกได้ว่าเป็นเทรนด์ที่ดีนะครับในการศึกษาหาความรู้ เช่นกันครับ เมื่อภาษา Dart นะครับได้รับความนิยมเนื่องจาก Flutter ฉะนั้นเราควรจะศึกษาความหาความรู้นะครับ ภาษา Dart ในฝั่งเซิร์ฟเวอร์บ้าง เพื่อที่อะไรครับ เพื่อที่เราจะได้เขียนโค้ดด้วยภาษาเดียวนะครับ ทั้งฝั่ง Client แล้วก็ฝั่งเซิร์ฟเวอร์นะครับทำให้เราไม่ต้องไปจำเยอะนะครับสำหรับเด็กๆที่จบใหม่หรือว่าคนที่เรียนรู้ใหม่ เรียนรู้แค่ภาษาเดียวก็ได้ทั้งสองฝั่ง ก็เรามาดูกันนะครับว่าเราจะเริ่มต้นจาก Aqueduct ยังไงนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ลง Dart เอส ดี เค นะครับ เราจะมีตัวอย่างของการลง Dart เอส ดี เค หรือว่าเป็นตัวที่ใช้ในการรันนะครับ ภาษา Dart ของ Windows นั่นเองนะครับ แรกสุดเราต้องลง Chocolatey ก่อนนะครับ Chocolatey คืออะไรครับ Chocolatey คือ Package Manager นะครับ หรือว่าเป็นตัวที่ช่วยในการลงหลาย ๆ โปรแกรมของ Windows นั่นเองนะครับ เราอยากลง Adobe Reader เราอยากลง วี แอล ซี เราอยากลง Git เราอยากลง TortoiseGit เราก็สามารถลงผ่าน Chocolatey ได้นะครับ ก็วิธีการคือมาที่ลิงก์นี้ครับ มันก็จะบอกวิธีการ install ให้นะครับแถวๆนี้นะครับอ่าแถวๆนี้ เนื่องจากเครื่องผมลงแล้วนะครับ ผมก็เลยขอข้ามตัวนี้ไปนะครับ ลง Chocolatey ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ลง Chocolatey เสร็จปุ๊บนะครับ สิ่งที่เราจะได้รับคืออะไรครับ เราเข้าไปที่ Command Line เราจะสั่ง Choco ได้ Choco แล้วก็ install อะไรต่างๆได้นะครับ เห็นไหมครับ แปลว่าลง Choco เรียบร้อย จากนั้นเราเราสั่ง Choco install Dart เอส ดี เค นะครับ Choco อย่างนี้นะครับ มันก็จะสั่งให้ให้เราเรียกว่า confirm ว่าเป็น yes หรือ no นะครับ ก็ Toggle ปกตินะครับ ต้องรันโดยใช้ Windows PowerShell นะครับ PowerShell อย่างนี้นะครับ เรามาที่ตัว Windows แล้วก็ search คำว่าคลิกขวาตรงปุ่ม run นี้นะครับ คลิกขวาตรงปุ่ม Power ตรงคลิกคลิกขวาตรงปุ่ม Windows ผู้ผิดนะครับ คลิกขวาตรงปุ่ม Windows เสร็จปุ๊บ จะเห็นคำว่า Windows PowerShell Admin จะเห็นคำว่า Windows PowerShell Admin เสร็จปุ๊บ เราก็ toggle install dart S D K อย่างนี้นะครับ อ่าเสร็จปุ๊บ มันก็จะบอกว่าเราลงแล้วนะครับ เพราะว่า Dart เอส ดี เค ได้รับการลงที่เครื่องนี้แล้ว โอเคนะครับ ก็สำหรับคนที่ยังไม่ลงนะครับ ลงซะให้เรียบร้อยนะครับ ให้เวลา ห้า นาทีนะครับในการลงโครงสร้างเซิร์ฟเวอร์ในภาษา Dart นะครับ ภาษา Dart นะครับ รองรับการทำงานแบบเซิร์ฟเวอร์อยู่แล้ว สามารถทำเป็น เอช ที ที พี เอ พี ไอ Server ขึ้นมาได้ Aqueduct นะครับ เป็นเหมือน framework ตัวหนึ่งที่ช่วยให้เราสามารถเขียนฝั่งเซิร์ฟเวอร์ขึ้นมาได้อย่างง่ายดายนะครับ โดยที่ปกติฝั่งเซิร์ฟเวอร์จะเป็นไงครับ ฝั่งเซิร์ฟเวอร์ก็คือมันจะมี iOS นะครับ Android Web แล้วก็ Desktop ปกติพวกเนี้ยมันจะมาเรียก เอ พี ไอ ที่ฝั่งเซิร์ฟเวอร์ถูกไหมครับ iOS Android Web Desktop จะมาเรียก เอ พี ไอ ที่ฝั่งเซิร์ฟเวอร์ Aqueduct นะครับ ก็เลยเริ่มทำงานตรงนี้แหละนะครับ เพื่อที่จะรับ เอช ที ที พี request แล้วก็สามารถ response กลับไปได้นะครับ รวมถึงสามารถสร้าง create database นะครับ สามารถติดต่อกับ database ได้นะครับ เป็นการง่ายมากนะครับ ในตัว Aqueduct ในการใช้งาน ทำไมเราถึงต้องใช้ Aqueduct นะครับ เราจะเห็นได้ว่าปัญหาของมันคือปกตินะครับ ถ้าเกิดเป็นบางภาษาการทำงานจะค่อนข้างช้า แต่ตัว Aqueduct นะครับ เนื่องจากมันรันอยู่บนภาษา Dart ที่มีการ Optimize อย่างดีนะครับทำให้มันมี performance ที่ดีแล้วก็เร็วนะครับ รวมทั้งโครงสร้างของตัวเว็บเซิร์ฟเวอร์ของมันเองนะครับ ตัวเว็บ framework ของ Aqueduct เอง มันจะดีกว่าหลายๆเว็บ framework ในภาษา Dart นะครับ ฉะนั้นมันเลยเป็นที่นิยมนะครับในช่วงหลังๆ รวมถึงตัว Library ที่มาค่อนข้างครบนะครับ ปกติตัวเว็บ framework นะครับ สิ่งที่เราใช้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ไล่ตั้งแต่ตัว เอ พี ไอ Generator นะครับ Automate Testing OAuth เอช ที ที พี Server Database Generation Logging โอ อาร์ เอ็ม Configuration ซึ่ง Aqueduct นะครับ มีครบนะครับ ทั้งหมดนี้ วิธีการลงนะครับ เราจะต้องลงยังไงนะครับ เทคนิคการลงนะครับ แรกสุดเราใช้ pub global activate Aqueduct นะครับ ก็คำสั่งนี้นะครับ เป็นคำสั่งที่ เป็นเหมือน ตัว อ่ะ เรามาลองทำกันดูก่อนนะครับ วิธีการลงนะครับ Pub Global Activate นะครับ Aqueduct Pub มาจากไหนครับ Pub คือตัว Package Manager ของ Dart นะครับ เมื่อใดก็ตามที่เราลง Dart เอส ดี เค นะครับ เราจะได้ตัว Pub มาด้วย เสร็จปุ๊บมันก็ว่าจะดาวน์โหลด ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดเรื่อยๆนะครับ ดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บก็เรียบร้อยนะครับ ได้รับ Aqueduct มา เราได้เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็อย่าลืม เพิ่มมันเข้าไปใน path นะครับ อ่า พอเราลงเสร็จปุ๊บมันก็จะบอกว่าเราต้องเพิ่ม ตัวนี้เข้าไปใน path ด้วย ไม่งั้นมันจะหาไม่เจอนะครับ วิธีการเพิ่มเข้าไปใน path ใน path นะครับ เราอยู่ขั้นตอนที่สองนะครับ set environment variable นะครับ เรากด Windows นะครับ แล้วก็กด pause ได้ อ่า เรากด command นะครับ ที่คีย์บอร์ดเราจะมี Windows ถูกไหมครับ กด Windows pause แล้วก็ Advanced System Setting แล้วก็ Environment Variable นะครับ เราจัดการกับ path variable ใช่ไหมครับ เราต้องตั้งสองค่านี้นะครับ path กับ pub cache นะครับ ไอตัวพวกนี้อย่าไปก๊อปของผมนะครับ พวกนี้ต้องเปลี่ยนตามที่เราใช้นะครับ ตัวนี้จะเป็นชื่อ user ของเรานั่นเอง ต้องเปลี่ยนให้ถูกต้องนะครับ อ่ะ เรามาลอง set path variable กับ pub cache กันครับ set path variable กันนะครับ อ่า เราก็จะเห็นตัวนี้นะครับ มี path อยู่ path ปุ๊บ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ เราจะมาดูตรง system variable นะครับ system variable จะมี path อยู่ ดับเบิลคลิกเข้าไปสามารถ new เข้ามาได้ แล้วก็ใส่ ตัว ตำแหน่งของเราครับ ตำแหน่งของเราคือตรงไหนครับ เราไล่มาที่ตั้งแต่ C colon นะครับ user แล้วก็ชื่อ user เรานะครับ แล้วก็ app data นะครับ แล้วก็ local local เสร็จปุ๊บนะครับ pub แล้วก็ cache แล้วก็ bin pub cache bin อ่า เราก็ copy มา แล้วก็เอามาเซต กับ path variable โอเคนะครับ ตัวนี้นะครับ เสร็จปุ๊บ โอเค โอเคไป โอเคไป นะครับ เสร็จแล้วเราจะได้ Aqueduct มา นะครับ แต่ว่า Aqueduct เวอร์ชันนี้มีบั๊กนิดนึงนะครับ เราจะต้อง ไปแก้บั๊ก โดยการใส่ pub cache เข้าไปนะครับ ต้อง set environment variable ด้วย โดยใส่ pub cache เข้าไป เราก็ลองตรวจสอบดูครับ path นี้มีจริงหรือเปล่านะครับ อย่าลืมเปลี่ยนนะครับ อย่าลืมเปลี่ยนตัวชื่อ user ให้มันตรงกับของเรานะครับ อ่า อย่างนี้นะครับ นี่คือ path ของที่เราต้องตั้ง pub ขีดล่าง cache มาปุ๊บ เราจะเห็นว่ามันมีโฟลเดอร์อยู่นะครับ อ่า เหมือนเดิมนะครับ ไปตั้งค่า environment variable นะครับ new นะครับ pub ขีดล่าง cache อย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่ค่านี้เข้าไป ปาบโอเคนะครับ ตั้งสองอันนี้ จากนั้นนะครับ install Aqueduct อีกทีหนึ่งนะครับ วิธีการ install อีกทีนะครับ ก็ปิดไอ้นี่ออกไปก่อนนะครับ ปิด terminal ก่อน แล้วก็ cmd แล้วก็ pub global activate Aqueduct นะครับ เราเห็นอะไรครับ มันจะดาวน์โหลดใหม่ มันจะไปดาวน์โหลดค่าต่างๆมาใหม่นะครับ ไปดาวน์โหลดพวกไฟล์ต่างๆมาใหม่ เพราะว่าเราเปลี่ยน path ของทั้ง path นะครับ เราเปลี่ยน environment ทั้ง path แล้วก็เปลี่ยน environment ทั้ง pub cache แล้วนะครับ ที่ทำตัวนี้เพราะว่ามันมีบั๊กของ Aqueduct นะครับทำให้เราต้องลงสองที่โอเคนะครับ จากนั้นครับ เราจะสามารถทดสอบได้แล้วนะครับ Aqueduct มาแล้วนะครับ Aqueduct มาแล้วนะครับ จากนั้นเราลองไปสร้างที่ desktop ดูไหมครับ ไปที่ desktop นะครับ จากนั้นเราก็สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาก่อนนะครับ lab อ่า desktop เรามีโฟลเดอร์ชื่อ lab ใช่ไหมครับ ไปที่ lab นะครับ จากนั้นก็ Aqueduct นะครับ create hero แอปตัว test เราจะชื่อว่า hero นะครับ แอป hero คือเอาไว้ใช้ในการ select ข้อมูลนะครับ สามารถมี เอ พี ไอ ของ Hero ออกมาได้นะครับ ลองดูครับ Aqueduct create hero นะครับ จากนั้นมันก็จะไปโหลด dependency หรือว่าไปโหลด library ต่างๆ ที่จำเป็นมานะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราได้โฟลเดอร์ hero มานะครับ แล้วก็ cd hero นะครับ Aqueduct serve Aqueduct serve คืออะไรครับ คือ command ที่ใช้ในการ run เว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับ เหมือนเราจำลองว่าบนเครื่องเรานะครับ มีเว็บเซิร์ฟเวอร์อยู่นะครับ เราสามารถจำลองมันออกมาได้ อ่าจะเห็นได้ว่าเซิร์ฟเวอร์ Aqueduct นะครับ สตาร์ทอย่างเรียบร้อย เห็นไหมครับ สตาร์ทเรียบร้อยที่พอร์ต แปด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  นะครับ เราสามารถทดสอบได้โดยเข้าไปที่ localhost แปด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  นะครับ แล้วเราจะเจออะไรครับ นี่นะครับ localhost แปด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  ไปที่เบราว์เซอร์ อ่า เราเจอได้ว่า not found เห็นไหมครับ เพราะว่ามันไม่มี path นี้อยู่นะครับ นี่คือเสร็จแล้วครับ Aqueduct Serve จะเจอว่า not found ทีนี้ถ้าเกิดเราอยากหานะครับ ให้เจอ path ที่ไอตัวนี้มันอยู่ มันอยู่ที่ไหนครับ localhost แปดแปดแปด slash example นะครับ อ่า เห็นได้ว่ามี key value แล้ว อันนี้คือตัว default ของ Aqueduct นะครับ มันจะ return ตัวนี้มา ทีนี้เพื่อให้เราเข้าใจมากขึ้น เรามาลองดูว่าไอ้ command อย่างนี้นะครับ มันทำอะไรกับเรา ทุกคนสามารถเปิด Visual Studio Code ขึ้นมานะครับ เราใช้ Visual Studio Code นะครับในการทำงานนะครับ จากนั้นเราก็เปิดไปที่โฟลเดอร์ เปิดไปที่โฟลเดอร์ของ Desktop นะครับ แล้วก็ Lab แล้วก็ Hero นะครับ เห็นไหมครับ Desktop Lab Hero เปิดโฟลเดอร์นี้ขึ้นมา เราจะเห็นว่านี่มีโครงสร้างต่างๆนะครับ ที่ตัว Aqueduct มันสร้างให้เรานะครับ มีโฟลเดอร์ test โฟลเดอร์ lib โฟลเดอร์ bin นะครับ โฟลเดอร์ test โฟลเดอร์ lib โฟลเดอร์ bin โอเคนะครับ Aqueduct มันสร้างให้เราเองนะครับ เรามาลองดูนะครับ มันสร้างอะไรให้เราบ้าง Aqueduct จะเห็นได้ว่านะครับ มันสร้างค่อนข้างเยอะนะครับ ไล่ตั้งแต่ bin นะครับ bin จะมี main dot dart นะครับ เราจะเห็นค่าคุ้นเคยนะครับ เราจะเห็นพอร์ตนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการจะแก้พอร์ต เราสามารถมาแก้ที่นี่ได้ อ่า เห็นไหมครับ พอร์ต แปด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  นะครับ โดยที่มันไปโหลดไฟล์ชื่อว่า config dot yaml มา เห็นนะครับ โฟลเดอร์ bin โฟลเดอร์ lib นะครับ โฟลเดอร์ lib มันทำอะไรครับ เราจะเห็นได้ว่าตัว มันทำสองอันครับ hero dot dart นะครับ hero dot dart ก็คือมันประกาศ library hero ออกมา แล้วก็ channel dot dart นะครับ อ่าจะเห็นได้ว่า channel dot dart มันจะประกาศว่า slash example นะครับ ให้ทำอะไรบ้าง เห็นไหมครับ channel dot dart คือเป็นเหมือนตัวหลักนะครับ ประกาศว่าที่ slash example นะครับ เราจะ return JSON นะครับ ของ key และ value ออกมาโอเคนะครับ channel dot dart นะครับ จากนั้นคือ folder test นะครับ folder test ก็จะมีการเขียน test ต่างๆนะครับ ขอละไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ที่โฟลเดอร์นอกสุดนะครับ จะมี Travis นะครับ มี analysis option นะครับ มี config dot source นะครับ config แล้วก็ pubspec dot lock pubspec dot yaml นะครับ แล้วก็ readme พวกนี้นะครับเป็นเหมือน pubspec ก็คือบอกว่าเราใช้ เราใช้ตัว library อะไรบ้างนะครับ ข้างใน ตอนนี้เรายังจะไม่ยุ่งอะไรทั้งสิ้นนะครับ เรากลับมาดูแค่ channel dot dart นะครับ Channel dart ตะกี้เราเป็นคำว่า key value ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเราดูเราจำได้ตะกี้มี key value เราลองเปลี่ยนมาดูไหมครับคำว่า key แล้วก็ hello world โอเคนะครับ lib channel dart เราลองเปลี่ยนคำว่า key นะครับ จาก value เป็นคำว่า hello world ดูนะครับ ลงมาข้างล่างสุดของไฟล์เห็นไหมครับ ลงมาข้างล่างสุดของไฟล์อ่ะ จากนั้นเราต้อง restart server ครับ control break ก่อน control C นะครับ server ตัวนี้ control C terminate batch job เลือก yes จากนั้นก็ Aqueduct serve นะครับ จากนั้นลองใหม่ครับ localhost แปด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  slash example จะเป็นคำว่า key colon hello world แล้ว ทีนี้เราก็จะได้ hello world ของ Aqueduct นั่นเองนะครับ